ถ่ายใหม่นะคะ เอบิวค่ะ กล้องโดนน้ำทีไรดับทุกทีค่ะ เอบิวผลไม้ไต้หวันนะจ๊ะ จ้ะ ยิ่งถ่ายไม่ค่อยเป็นอยู่ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆที่คิดจะปลูกต้นไม้ได้ชมกันนะคะ ต้นเอบิวค่ะ ลักษณะโคนต้น สปริงเกอร์อยู่ประมาณนี้ อันนี้สปริงเกอร์ก็เพิ่งโดนไม่นาน ต้นนี้อายุต้น 1 ปีนะคะ เพาะเม็ดค่ะ ไม่ใช่ต้นตอนต้นเสียบยอดใดๆนะคะ ของเอบิว ให้ดูลักษณะของเอบิวเป็นต้นแบบนี้ กิ่งจะเป็นชั้นๆๆๆๆแตกยอดง่ายมาก นี่ค่ะ เราพยายามจะเด็ดให้เขาแตก จะได้โน้มมาแบบนี้ โน้ม แล้วก็ไม้ค้ำง่ายค่ะ ถ้าสูงเกินไปแม่ค้า สูง 150นี่ค่ะ นี่ต้นเล็ก ต้นเพาะพร้อมกันล่ะค่ะ แต่ว่าความสมบูรณ์เขาไม่เท่ากัน ก็ยังเล็กๆอยู่ มันก็เลยสูงไม่เท่ากันค่ะ ความสมบูรณ์แต่ละต้นหากินเก่ง เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราสปริงเกอร์เริ่มโดนน้ำทีแรกมันจะตาย แต่ถ้าโดนน้ำขึ้นมาก็ฟื้นค่ะ ตายยากอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าขาดน้ำหลายๆวันก็จะน็อกฟื้นยาก แนะนำไม่ปล่อยให้ขาดน้ำนะคะนี่นะเจ้าบิวผลไม้ไต้หวันนะคะ อันนี้สปริงเกอร์ไม่ใกล้นะจ๊ะ เริ่มโตละให้รอย้ายสายยางนานๆ หันมาหา นี่ค่ะ ที่ปลูกในร่มก็จะเป็นแบบนี้ เขาชอบอากาศชื้นๆ เหมือนภาคใต้นะคะ หรือภาคเหนือไปเลยเย็นๆ เพราะว่าอยู่ประเทศไต้หวันเขาอากาศเขายังไงเราไม่รู้ไม่เคยไปเอาความจริงเลย นี่ค่ะ เราก็พยายามจะโน้มเขาไว้ กิ่งเขาไว้ เพื่อไม่ให้สูง นี่ค่ะ ติดต้นกล้วยเลยไปให้เป็นพี่เลี้ยงหน่อยเพราะมันขาดน้ำนี่จ้าเอวิลต้นอีกต้นหนึ่งค่ะในที่ปลูกในร่มนะคะ จะต่างจากปลูกในแดด ใบจะเขียวหน่อยนี่นะคะทดลองปลูกดูนะคะ ใครที่หาชมไปปลูกที่สวนไว้ตอนเกษียณตอนแก่เลยชอบ อุ้ยตกใจคุณงู อยู่บนหัวฉันก็ไม่บอก ไป ชิวชิวไป ไม่ทำร้ายเธอหรอก จะมาอะไรตอนฉันถ่ายวิดีโอเนี่ย ไปไกลๆเลย ตกใจหมดกำลังถ่ายวิดีโอรู้ไหมยังมาอยู่ในเฟรมกล้องฉันอีก ทางใครทางมันนะเจ้างู ฉันแค่ถ่ายวิดีโอเธอก็รีบไปเถอะเฮ้ยงูอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ คุณงูค่ะ ไปสิคะ ฉันไม่ได้ชอบเธอหรอก แต่ฉันก็ไม่ทำร้ายเธอหรอก เธอก็อย่ามาทำร้ายฉันนี่นะคะ เราจะถ่ายต้นเอบิวนะคะ ไม่ได้ถ่ายงูเพื่อนๆ เฮ้ยมันก็ไม่ไป ฉันก็ไม่ใกล้ต่อไม่ได้ด้วยเขย่าหน่อย ไปหน่อย รีบไป รีบๆไป ก่อนฉันจะเปลี่ยนใจ จัดการเธอ ไปได้แล้ว ตกใจหมด นะคะ ในป่าก็จะมีงูอยู่แล้วธรรมชาติ แต่อย่ามีพิษกับฉันก็พอ ฉันก็กลัวเธออยู่แล้วแหละ ให้ดูนะคะ ต้นเอบิวค่ะ ใครที่คิดจะปลูกนะคะ เราก็พยายามจะถ่ายให้ดูนานที่สุดแล้วนะคะ ปกติจะถ่ายคลิปสั้นๆ ให้ดู แต่อันนี้อยากจะถ่ายยาวๆ เผื่อใครที่คิดจะปลูก แต่ไม่รู้ว่าต้นจริงต้นปลอม เพจจริงเพจปลอมเยอะค่ะ เขาบอกเราก็โดนมาเยอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใบก็จะไม่เหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันมีหลายสายพันธุ์ค่ะ ลูกกลมตูดแหลม ลูกกลมตูดยาวนะคะ ให้ดูค่ะ นี่เราพยายามเด็ดกิ่งให้ก้านก็เป็นแบบนี้ เราจะได้โน้มลงโน้มลงไม่ให้มันสูง เราก็เลยทำแบบนี้นะจ๊ะ เอบิวค่ะ ผลไม้ที่เราชอบ ลูกก็ชอบ ลูกผู้ชายยังชอบเลยค่ะ ปกติผู้ชายจะไม่ค่อยกินผลไม้ แต่เขากินได้นะคะ แช่เย็นหวานชื่นใจ ไม่ได้หวานมาก หวานพอดี นี่ค่ะ ให้ชม ไปอย่างคุณงู ฉันก็กลัวเธอ เธอก็ไปเถอะ ฉันจะเดินผ่านไป ไปได้แล้ว ยังจะมาอยู่อีก ยังไม่หนีไปไหนอีก นี่นะคะ ต้นไม้ก็ต้องมีงูธรรมดา ซูมให้ดู ไม่อยากไปอ่ะ อยากเข้ากล้องเหรอ ไหนล่ะ อยู่กล้องไหนล่ะ เนี่ยค่ะ ในป่าก็ต้องมีงูธรรมดานี่จ้ะอ่ะพอแล้วถ่ายแค่นี้แล้วหนีงูแล้วมันจะฉกฉัน ตัวเล็กก็กลัวนะจ๊ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าถ่ายให้ดูใหม่วิธีการดูต้นเอบิวนะคะ ผลไม้ไต้หวัน บ๊ายบาย